นี่ครับผมบรรยากาศตอนเช้าครับ อยู่บ้านนะครับ ดู หมู่ผมเป็นคนปลูกเลยนี่ ต้นนี้โอ้ ขุดแบบสูงเลยต้น <laughs> แล้วก็ค่อยเอาดินมาใส่อีกรอบนึงนะครับ ใส่เป็นหิน นี่ครับคนปลูก เสือบิน
ลองยาดีกัน
<laughs> 5 โต6 โตได้ครับในถังเดียว <laughs> เสือบินที่พ่นอยู่หน้าบ้านนะครับผม ต้นใดคือแหละที่ต้นแรกฮะ ต้นนั้นได้เนาะ ต้นที่มันตัด
ดาบลงมา
ร่มตัดให้ครับ ตัดยอดให้ นี่ครับ จังหวะพ่นยาครับ มันก็ปิวใส่เจ้าของตัว เบิ่งทางร่มได้ไหมล่ะ โฉบเบาๆครับ ระวังดีครับผม ผุนหอดผุน <laughs> เสือบินครับ กำลังงาม อยู่หน้าวัดบ้านโคกคายเด้นี่ โคกคายตำบลไก่คำ อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับ พอดีผมมาแต่นา เสือบินเอายามาลองแนวว่าซั่นว่า สีต้นนั้นก็ยังดำปื้อๆขึ้นว่าซั่น ก่อนนี่ให้มาลองสีต้นใบอ่อนต้นพุ่น2 ปีแล้วเนาะแหละ2 ปีเท่าไหร่วะ2 ปีกว่าบ่
2-3 เดือนเลยนะ
2 ปี 3 เดือน ต้นนี้ตัดยอดนะครับ เงากับซ้ำขานี่ยัน ต้นนี้ต้นแรกเลยนี่ปลูกแบบเอามาฝังไว้เลย ค่อยมาแก่ทีหลัง <laughs> เอามาฝังไว้แล้วค่อยแก่ทีหลังครับต้น
เกิดความศึกษา
เมษาเลยเนาะหน้าร้อน
โอ้ยังเอาศึกษาก่อน
<laughs> อันนี้ใส่หินนะครับ ใส่หินลูกรัง หินแดงลูกรังเฮานี่แหละ ต้นนี้ยืนโดนแห้งในต้นนี้ ไปใช้ลูกพี่
ถ้าไอ้ว่าเบียร์ไปไอ้ออกรถสิบล้อมาแก้บักเบี้ย
<laughs> ทรงบ่งามครับทรงบ่งามปานใดเดี๋ยวจัดแต่งอีกรอบหนึ่ง นี่ครับหน้าวัดบ้านโคกคายเด้อ ใครอยากมาเบิ่ง เป็นปลูกอยู่บ้านครับ ปลูกในบ้าน เดี๋ยวก็สิกำจัดความสูงแล้ว บล็อกความสูงไว้นะครับ นี่ละอยู่ตรงข้ามกันกับบ้านผมนะครับ เวลาผมมาก็มาลองปลูกอยู่นี่แหล้วนี่ต้นนี่แหละต้น บ่แม่นต้นนี่บ่ว่าต้นอาจารย์ต้นใดวะ
ต้นนี้
ต้นนี้เนาะต้นอาจารย์มึง
มาไว้ยังไว้อยู่3 ใบ
<laughs> เหลือใบอยู่3ใบนะครับ ปลูกใหม่ๆมาฝังไว้ทั้งขวดขึ้นกับปานนั้น <laughs> ขวดขึ้นปลูกใหม่ต่างหากเด้เนี่ย
ก็กินปลูกไม้น่ะ
ปลูกไปยังงงอยู่มันปลูกแนวไหนมาเบิ่งแล้วห่วยวะบ่ยั่งในแนวนี้วะ ปลูกแล้วมาศึกษาทีหลังครับ <laughs>
โลกมันเปื่อนเลย
ผ้ายาดีแท้วะ ต้นทั้งหลังนี่แหละห่มแล้ววะ
โอ้ ก็ถูกแล้วแล้ว
นี่ครับบรรยากาศอยู่บ้านนะครับ <coughs> บ้านสวน ต้นนี้ต้นที่สองต้นนี้เฮ็ดยากแห้งต้นนี้ เฮ็ดยากแห้งส่วนสิคูนขึ้นได้ครับ นี่ปลูกไปอ้อมเฮือนได้นี่ พื้นที่บ่หลายก็ปลูกได้ครับ เฮาบล็อกเอา
มันถือโลกโลกเคลื่อนไปแต่หาเป็นไปทางไหนวะ
ต้นนี้เท่าไรแล้วนี่ปีบ่
ตัวอะไรเด็ก
ปีกว่า
ไม่ค่ะ ประมาณปี2 เดือนนี่แหละ ตัวนั้นจังปีหนึ่ง ปี คน
มองทางหน้าก็รุ่นบ่ฮะ
อืม
ก็ใหญ่คักแท้วะ
ต้นงาน
ถูกลมบ่ไปเลยต้น
ตั้งหลักใหม่ เอาใหม่
นี่เป็นต้นคู ต้นนี้แฮ่งโคกใหญ่กว่าหมู่เลยนี่ อลังการงานสร้าง ใส่หินลูกรังนะครับใส่หินลูกรังรองนะครับ ดันว่าซั่น เอาใส่ ล้อคอยเข็นเข้ามานะครับ ส่วนสิได้หินลูกรัง ดำไว้พูน เอาใส่ล้อจนซี่ขาดเบิด การบ่มีความพยายามนี่บ่ได้เลยนี่ เพราะว่าพื้นที่แถวนี้มันค่อนข้างที่จะ อุ้มน้ำนะครับถ้าบ่ใส่หินลูกรังนี่มันสิยากนะ
แบบนี้ตายยาก
แต่คันใส่หินลูกรังนี่คือ ยาวๆเลยครับ นี่ครับ
หาไปดีเนี่ย
บ้านสวนครับผม อ้อมเฮือน มีจักต้นแหละ
เก้าโคกเนี่ยเรื่องนั้นต้นไม่ต้นสูนะที่ก็ต้น
10ต้นโอ้พอครับซ้ำไหม จริง นี่ก็ของก็มาปลูกได้นี่รัดแล้วนี่ <laughs> นี่ครับเดี๋ยวผมพาเพิ่งต้นนี้ต้นนี้เดี๋ยวสิได้บอกความสูงแล้วครับอันนี้แต่งโหดครับ
เป็นเหตุโลกนั่นครับ
ถือร่มฟังทางนี้ ร่มมันเขาส่องนี้นะครับ
ลงไปหน้าก็ได้เกี้ยตาก็เดียว
ปลูกไว้ข้างรั้วก็ติดเด้ครับนี่
โอ้โหก็ฟังอะไรกันเทียดเลย
นี่ครับเบิ่งต้นนี้ ต้นนี้ต้องบล็อกความสูงแล้วครับนี่
เจ้าหัวได้โอ้อยู่ห้องหลาย
เป่าใส่เจ้าของเด้อนั่น
กระจอกว่าเอาว่าหามันเหรอ
<laughs>
ว่ามัน
โค้งบักใหญ่เลยครับนี่ แต่กี้แบบต่ำเดะนี่ เดี๋ยวผมสิพยายามเบิ่งภาพเก่า เดี๋ยวสิเอาภาพเก่าลงให้เบิ่งครับ เบิ่งต้นน้อยๆ ปลูกกิ่งข้างนะครับ ต้นหนึ่ง กระโดงต้นหนึ่ง ญ้อนว่า
แยกไว้ได้เขาก็ว่าเอาไปกินเบิดละ
<laughs>
โอ้เดี๋ยวเฮ็ดแนวได้
เบิ่งยอดต้นนี้ครับนี่ ต้นนี้ปีเลยเนาะแหละ
คืออะไร
ดูครับต้นหนึ่งปีครับ มายืนเทียบแหน่เสือบิน ที่ใส่ถุงใส่นี่ไว้บ่เป็นหยังครับ นกกระจอกมันหลายครับอยู่ในบ้าน มันมาแซะกินนะครับ พู้น ท่วมหัวยื่นมือแล้วครับ เหง้ามันก็สิส่ำแขนล่ะ ชุดนี้บ่ โอ้ เหยียดออกบักยาวเลย คืบหนึ่งบ่อยู่ครับชุดนี้ คืบหนึ่งบ่อยู่ดอก บ้านโคกคายครับ ตำบลแก่คำ อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจครับ ปลูกในบ้าน ปลูกเล่นๆในบ้านครับ ตายจักต้นแล้วบ่แหละ
โอ้ตายแล้ว
<laughs> แต่ว่าสิตายเหน็บไว้มันยังขึ้นอยู่พู้น <laughs> เอาต้นน้อยๆมาลองปลูกเบิ่งครับ อันนี้ไซส์ เราปลูกไซส์เท่าใดวะนี่ 250บ่
250
ไซส์250นะครับ
ประมาณนี้
ประมาณเพียงคางเนาะ
ลูกแก้วประมาณ
นี่แหละครับผลที่ได้ สมบูรณ์ดีครับ
มีการอยู่บัด
นี่แหละครับ คนที่ไปปลูกให้นายกนะครับ กับไปเรนูนะครับ นี่ครับ เสือบินครับ มือปลูกเด้นี่
มันเพียวะเนี่ยวะ
ใส่
ไม่ไหวว่าสมบูรณ์เลย
ก็คือถูกดูดใช่ปะ เออพ่นยาใส่มันก็มียาอยู่นี่ดิขาวอยู่นี่ดิ เออ บ่เป็นหยังเดี๋ยวก็เหยียดออก ยาวนะครับยอดนี่บอกเลยว่ายาวครับ บ่ทันสุดเด้นี่ คืบหนึ่งบ่อยู่ครับรุ่นนี้คืบหนึ่งบ่อยู่ เดี๋ยวแตกสุดนี่ก็เริ่มแต่งออกนะครับเริ่มแต่งออกเพราะว่ามันอยู่ในบ้านมันสิเป็นทรงสูงอะนะ
แล้วห้องเดียวกันในโรงแรม
มันสิเป็นทรงสูงนะครับเราต้องแต่งออก
แล้วผมได้มันถูก
เจ้าก็ต้องคลิปปลายไว้นะครับคลิปปลายไว้ คลิปปลายไว้ให้มันออก ลำต้นนะครับออกลำต้นออกกิ่ง และก็ตอนนี้นะครับผมตัดภาพมาที่ร้านนะครับผม ร้าน ไอคิว พันไม้ครับ อำนาจเจริญครับผม ไอคิว พันไม้ทุเรียนอีสานครับ ร้านตั้งอยู่อำเภอเสนางครับผมคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญครับ นี่ครับ กาทุกอย่างที่มาพักแล้วก็เฮ็ดยอดอยู่นี่นะครับผม สิมาเฮ็ดยอดอยู่นี่ ยอดก็สิประมาณนี้ครับกำลังออก กินปุ๋ยบ่ทันเต็มที่ปานใด นี่จะเป็นพวกมูซันคิงครับ มูซันคิงพวงมณี นี่ครับกำลังเฮ็ดยอด ตอนนี้ก็ขายออกไปหลายแน่แล้วครับ เหลือบ่เท่าใดแล้วครับ แล้วก็ชุดนี้มาใหม่ชุดนี้ก็เพิ่งใส่ปุ๋ยไปวันที่16นะครับผมนี่กำลังกินปุ๋ยครับเห็นบ่ใบกำลังต่าง เห็นบ่สีที่ต่างกันนะครับ ให้เบิ่ง ประมาณ10มื้อก็สิเขียวปึดครับ แตกยอดครับเบิ่งกำลังกินปุ๋ยครับ นี่ครับผมใครสนใจก็เข้ามาดูที่ร้านได้เลยครับผมใครสนใจเข้ามาดูที่ร้านได้เลย พวกที่ เฮ็ดยอดแล้วก็จะ นี่ครับ นี่ครับผมมาเฮ็ดยอดอยู่บ้านเฮานะครับ สิเป็นประมาณนี้ครับ ต้นพันธุ์ที่ปลูก ก็เอามาจากนี่นะครับผมร้านไอคิวพันธุ์ไม้นะครับ ปลูกแล้วก็หรือจะให้ไปดูแลให้ก็ได้ครับผม หรือว่าเป็นเข่งก็มีครับ นี่ครับที่ร้านก็จะประมาณนี้ครับ มาเลือกมาชมได้นะครับผมที่ร้านครับผม ครึ้มๆฝนสิตกครับตอนนี้ครับเมืองเป็นเข่งก็กำลังงามครับ คุณ เตรียมที่จะแตกนะครับผม เห็นเหลืองๆนี่จักหน่อยก็ เขียวนะครับจักหน่อยก็เขียวปึดนะครับผม เพราะว่าได้กินปุ๋ยนะครับ โอเคครับผมงั้นก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ มาเบิ่งนะครับผมมาเบิ่งที่ร้านได้เลยครับเบอร์โทรก็0827866592นะครับผม ก็จะมีพวกเงาะพวกทุเรียนนะครับผมจะเน้นทุเรียนนะครับหรือว่าทุเรียนมีปัญหาหยังก็เข้ามาคุยกับผมได้นะครับผมเข้ามาคุยได้ว่าอยากได้ยาอยากได้ปุ๋ย ตัวใดไปใส่นะครับ ประมาณนี้ครับ รุ่นนี้รุ่นใหญ่นะครับผม ท่วมหัวครับรุ่นนี้ครับ400 บาทครับรุ่นนี้ครับ รุ่นใหญ่ครับ รุ่น200ครับ250ครับ350ครับ มีหลายรุ่นครับ มาเลือกเบิ่งครับผม